สวัสดีครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับ เอกมะขาวชี้ชัดฟันธง ก็ในช่วงซัมเมอร์นี้มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะในศึก FIFA Club World Cup ก็มีการออกสตาร์ทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นวันที่ 2 ซึ่งมีโปรแกรม Big Match นะครับ ทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับแอตเลติโกมาดริดเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ จะเล่นกันตี 2ตรง วันนี้มีโปรแกรมเราเล่นกัน 4 คู่อ่ะก็เลือกรับชมเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้นะครับ ก่อนอื่นเลย @eak99 นะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ ใครอยากได้ ข่าวคราวฟุตบอล เรื่องตลาดซื้อขายนักเตะหรือจะเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอเลยนะครับ @eak99 อ่ะเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ เป็น 2 ทีมดังนะในฟุตบอลยุโรปนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ล่าสุดเพิ่งคว้าทริปเปิลแชมป์แล้วก็ล่าสุดได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการชนะอินเตอร์มิลานไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวดูว่าหลุยส์เอริเก้เนี่ยแหมจะ จัดทัพยังไง คือถ้าเป็นนัดแรกของทุกๆทีมเนี่ยก็อาจจะคาดเดา11ตัวผู้เล่นค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่าเพิ่งล้ามาจากการลงเล่นในฟุตบอลยุโรปในลีกของตัวเองนะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่จะมาลุยศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเปแอสเชนี่ผลงานดีเยี่ยมนะครับ นัดล่าสุดจริงๆเลยก่อนปิดฤดูกาลก็ชนะอินเตอร์มิลาน 5-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 เกมหลังสุดทุกรายการชนะรวด ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะครับปิดท้ายในศึกลาลิกาสเปนจริงๆก็ฟอร์มดีนะครับบุกไปชนะจิโรนา 4-0 คู่นี้เจอกันเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปแอสเชก็สามารถเปแอสเชเนี่ยเล่นในบ้านแพ้แอตเลติโกมาดริด1-2 คู่นี้เจอกันเนี่ยออกเบียดนะเปแอสเชชนะ 1 ครั้งแอตเลติโกมาดริดชนะ 1 ครั้งแล้วเสมอกันไป 1 ครั้งนะครับทุกถ้วยทุกรายการไม่ว่าจะเป็นเกมอย่างเป็นทางการหรือจะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับเปแอสเชคร่าวๆวันนี้เดี๋ยวไปดูลูกทีมของหลุยส์เอริเก้ก่อนเกมรุกมากันครบนะครับดูเอควิชาครัสคิเลียส่วนตัวที่รอเช็คฟิตก็มีบาโคล่ากับอุสมันเดมเบเล่ตรงกลางน่าจะเป็นชุดใหญ่ครับวิตินยาเฟเบียนลุยสแล้วก็ทางด้านชาวเนเวสเกมรับถ้าตามชื่อชั้นที่มีอยู่ก็ทางด้านนูโน่เมนเดสนะปาโชมาควินยอสฮากิมี่ก็ดูเป็นดอนนารุม่านะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป๊ะตามนี้หรือเปล่า ส่วนแอตเลติโกมาดริดตัวเขาอย่างกริสมัน แล้วก็ตัวร้อนแรงเกมรุกอย่างฮูเลียนโอเลสน่าจะได้ออกซ้ายเป็นตัวจริงทั้งคู่ มีโกเก้เดอปอลนะซิเมโอเน่คอนอกาลาเกอร์เกมรับมีเลน็อกมอร์มีคิมเนสนะแล้วก็แบ็กสองฝั่งโมลีน่ากับทางด้านการานประตูเป็นแยนโอบักชื่อชั้นนักเตะของ2ทีมนี้ก็ต้องบอกว่าคับแก้วนะครับ แล้วก็เป็นการเจอกันที่ สหรัฐอเมริกาฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะความสนใจอาจจะยังไม่เยอะนะเท่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่เงินรางวัลเยอะมาก เพราะฉะนั้นแชมป์รายการนี้ก็อาจจะได้เงินมาเสริมทัพแบบมหาศาลเลยนะครับ ชื่อชั้นสูสี ผมก็เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันสนุกแต่ว่าดูฟอร์มหลังๆแล้วเนี่ยเปแอสเชถ้าหลุยส์เอริเก้เน้นๆผมเชื่อว่าวันนี้ด้วยเกมรุกที่ค่อนข้างจะครบเครื่องก็น่าจะสามารถเบียดเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้วันนี้เปแอสเชถ้าชนะก็ได้เฮคู่นี้ผมเชื่อว่าเปแอสเชน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับผมไปที่ อีกหนึ่งคู่นะครับบาเยิร์นเจอกับโอ๊กแลนด์ซิตี้โอ้โหบาเยิร์นชื่อชั้นห่างกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บาเยิร์นน่าจะไล่ถลุงโอ๊กแลนด์ซิตี้ถ้าจัดตัวไม่ประมาทถ้าเน้นจริงๆนะสำหรับทางด้านบังซองกัมปานีผมเชื่อว่าน่าจะถล่มเละ2คู่วันนี้ครับ FIFA Club World Cup เน้นที่รายการนี้เลยเอกม้าขาวชอบไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับพูดคุยเพิ่มเติมอย่าลืม @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ